CaptainCards สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เพียรครับผม
พี่ปิ้นครับ
เกือบแล้วเมื่อกี้เกือบพูดพี่นุกครับผม
<laughs>
<laughs> วันนี้ก็ยังมาอยู่กับ Combat Deck เหมือนเดิมครับผมอ่า
ใช่ครับ
วันนี้พี่ปิ้นก็เอาหนึ่งในตัวโปรดของพี่ปิ้นมาใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า
ซึ่งก็คือเจ้าจูไนเปอร์ใช่ครับ
ว่ามาละ จูไนเปอร์อ่าอันนี้ก็เราเห็นกันมาแล้วในตอน unbox ที่พี่ปิ้นนั่งเล่นอยู่
ใช่ ใช่ครับ
แต่ตอนนี้มาในรูปแบบแบบฟูๆ เลย
full deck เลยอ่า
อ่าไม่นี่ละวันนี้ผมก็เลยเอาเจ้ามิดไลดอนมาเล่นด้วยครับผมอ่า
อ่า โอเคครับ
อ่า battle จะเป็นยังไงเดี๋ยวก็ไปดูแล้วกัน
ครับ
ก่อนที่จะดูก็ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นิดนึงนะอ่าจะได้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเรา
ครับผม ครับผม
ไปเลย
อ่ะครับ เรามาหาคนเริ่มก่อนเริ่มหลังกัน มีหน้ากับหาง
เอาตัว
สวยมาก สุดยอดไปเลย
<laughs> หัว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 
หัวนะครับ
ครับผมหัวหน้าปิกาจู
ออกหางอ่ะผมเริ่มก่อน
โอ้ เชิญเลยครับ เริ่ม battle ครับผมมิไรดอน อี เอ็กซ์ ครับผม
โมคุโร พี่ปินเริ่มก่อนครับ เข้า turn
ลุย
จั่วการ์ดหนึ่งใบ ลงป๊อปโปะที่ตำแหน่ง bench ครับ
ครับผม
จากนั้นใช้ Nest Ball เลยครับ
ครับผม
บอกว่านำโปเกมอนพื้นฐานหนึ่งตัวจากในสำรับเราลง bench ได้เลย
เชิญ
เลือกเป็นมิวแล้วก็ตัดเลยครับ
เอาให้ตัดด้วย
ใช่ใช่จะจะใช้เลย
โอเค
ติดการ์ดพลังงานให้โมคุโรครับ
ครับผม
จากนั้นถอดพลังงานหนีลงมาเลย เอามิวขึ้นไปครับ และใช้ความสามารถครับ หางลึกลับ
อ่า
บอกว่าดู top deck หกใบครับ เอา item หนึ่งใบที่เจอขึ้นมือ วี พี วี พี
เฮ้ย ตกใจโชว์มาสองใบเลย
ใช้เอา วี พี ขึ้นมาและใช้เลยครับ
ครับผม
ใช้ได้แค่ใน turn แรกฝ่ายเรา
อ่าท่านแรก
นำโปเกมอนพื้นฐานสองตัวลง bench ได้เลย
ได้ครับ
เอาออกมาเป็นโมคุโรกับทิวโท จากนั้นผ่าน turn เลยครับ
อ่าเขาเทิมจั่วการ์ดครับผมไม่ต้องทำอะไรมากครับผมใช้ความสามารถของเจ้ามิไรดอนก่อนเลยชั้น dam unit
ครับ
เลือกโปเกมอนพื้นฐานไฟฟ้าสองตัวลง bench ได้เลย
ครับ
ผมเลือกมาเป็นไรโคกับเมลิฟครับผมยังไม่ต้องตัดนะครับเดี๋ยวผมเล่นกันอีกยาวๆผมใช้
โอเคเลย
Nest Ball ครับผม
ครับ
นำโปเกมอนพื้นฐานหนึ่งตัวลง bench ครับผมเลือกมาเป็นอิคิวิงโกะครับผม
ครับโห
ยังไม่หมดยังไม่หมดใช้นี่เลยครับผม Hyper Ball ครับผม
ครับ
ทิ้งเมลิฟกับโมโคครับผม
ก็คือไม่เล่นแล้ว
ไม่เล่นละ
คู่เดียวพอ
ใช่ใช่เสิร์ฟโปเกมอนหนึ่งตัวขึ้นมือครับผม
ครับ
เสิร์ฟเป็นมิว อี เอ็กซ์ ครับผมครบหน้า
ครบหน้า
ครบหน้าเลยบอกเลย
ไฟฟ้ามีอยู่สามตัว
<laughs> ลงมาที่ bench เลยครับผม
ครับ
จากนั้นครับผมใช้ความสามารถของอิคิวิงโกะครับอิคิรีเทคครับผมใช้ได้แค่เฉพาะ turn แรกเท่านั้นทิ้งการ์ดบนมือทั้งหมดเลยครับแล้วจั่วหกใบเนี่ยอยากแปะอยากแปะก่อนค่อยเล่นอ่ะมันทำไม่ได้
อืม ไม่ได้ ไม่ได้
เห็นมือแล้วผมก็ชื่นใจ <laughs> ผมลงไลโคอีกตัวมาที่
<laughs>
bench ครับผม
โอ้โห
แล้วก็ผ่านเลยครับ
เอาจั่วไม่ได้ support ด้วย เอา turn ผมจั่วการ์ดหนึ่งใบครับ ผมใช้มิวก่อนแล้วกันครับห่างลึกลับครับ
ครับผม
ดูหกใบ ผมอยากได้ลูกอมประหลาด แต่ผมไม่ได้ลูกอมประหลาด
วี พี อีกไหมเปล่า
ใช่ เอามาก็ได้ แล้วก็ใช้ Hyper Ball เลยครับ ทิ้งเป็น
โอ้โห วี ไอ พี แน่นอน
Hyper Ball กับบัตร battle วี ไอ พี ครับ
โอเคครับผม
เลือกเป็นทิวทาริสก่อนเลย
โอ้ตัวอ๋อตัวนี้ตัวนี้นี่เอง
ใช่ครับตัวคุ้นเคยพี่เอสอยู่แล้ว
เอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว
คุยวัฒนาการเลยครับ อ้าวเป็นเต็มแล้วนี่ แปะโบทาว แล้วก็ใช้การ support ครับ นันจโมเลยครับ
นั้นจะขอบคุณมากครับ
เห็นว่ามือแย่
จั่วมาทีเหลืองอลามเลยครับ
ทั้งสองฝ่ายเก็บมือเข้าใต้กองครับ พี่บิ๊นมีมือใบเดียวเข้าไปแล้วแล้ว
อ่าก็จั่วคนละหกใบ
จั่วตามไพ่ที่เหลืออยู่ใช่ครับ
ตามไพ่
ผมโตไม่ได้แย่แล้ว ติดการ์ดพลังงานให้โมคุโรครับ และใช้ความสามารถโบทาวกัน เอาเจ้าโมคุโรมาอีกตัว คิวโทติดไพ่อีกแล้ว <laughs> เล่นเด็กนี้ไม่เคยไม่ติดไพ่เลย จบเธอเลยครับ
โอ้ยช้าช้า
หาเลยโห
เขาเลยผมจั่วการ์ดครับผมผมต้องสับกองก่อนละเพราะเมื่อกี้จี้เต็มไปเลยครับข้างล่างเปเปอร์เลยครับผม
ครับ
search item หนึ่งอย่างกับอุปกรณ์สวมใส่โปเกมอนอีกหนึ่งอย่างครับ
ได้ครับ
ผมยังเลือกเป็นเครื่องรางแห่งความกล้ากับ Electric Generator ครับผมอ่า
บวกเลือดนี่มันแย่จริง
จากนั้นผมเปี้ยงเลยครับยิงปืนครับผม Electric Generator ครับผมเปิด top deck ห้าใบ
ครับ
เลือกพลังงานไฟฟ้ามากสุดสองใบครับติดให้กับโปเกมอนไฟฟ้าบน bench ครับผม
ครับ
ฮึบเปี้ยงครับผมใบหนึ่งครับผมอ่าที่เหลือก็เข้ากองสลับครับผม
อ่าโอเคโอเค
แล้วผมยิงรัวๆครับเปี้ยง
โอ้โห
ขออีกใบหนึ่งครับผมเปิดห้าใบได้ใบหนึ่งครับผมโอ้ไม่คุ้มแล้วไม่คุ้มเลยไม่คุ้มเลย
<laughs> เริ่ม เริ่มไม่คุ้มละ อันนี้คือมิวผมจะหมดสภาพแล้วใช่ไหมครับ
แน่นอนครับผมติดเครื่องรางแห่งความกล้าให้กับเจ้ามิไรดอนครับผม
โอ้โหเลือดเยอะอีกแล้ว
อ่าเลือดเยอะเลือดเยอะถอดหนีลงมาเลย
ครับ
อ่า เอาเจ้าไลโคขึ้นไปครับผม
ครับ
จากนั้นผมติดพลังงานจากบนมือครับผม
ครับ
ให้กับเจ้าไลโคอีกตัวหนึ่งครับ
ครับ
อ่าแล้วก็ใช้ความสามารถฝีเท้าไวฝีเท้าเร็วไม่ไวจวดจวดหนึ่งครับผมถ้าอยู่ในตำแหน่งต่อสู้
ครับ
ตีเลยครับผม
<laughs>
Lightning Rondo ครับผมยี่สิบบวกกับโปเกมอนบน bench ของสองฝ่ายคูณด้วยยี่สิบครับผมก็สองร้อยยี่สิบ damage ครับผม
สองร้อยยี่สิบ damage หมดสภาพครับ
อ่าผมได้การรางวัลหนึ่งใบโดนแล้วคุณโดนผมแล้ว
ผมเอาโมคุโรขึ้นไปเลย เข้า turn จั่วการ์ดหนึ่งใบคิบานะ
ชิบานะโอ้โห
ใช้คิบานะเลยครับ <laughs> บอกว่าถ้าใน turn ที่แล้วมีมอนหมดสภาพถึงจะใช้งานได้
อ่า โอเค
ผมเอาพลังงานพื้นฐานหนึ่งใบในกองนี้ครับติดให้โปเกมอนหนึ่งตัว
อ่า
จากนั้นหาการ์ดที่ชอบหนึ่งใบขึ้นมือ
ลูกอมแหละ
ใช่ใช่ ผมขาดอยู่พอดี
<laughs>
แล้วก็ผมใช้ Hyper Ball เลยครับ
ครับผม
มีการ์ดบนมือสองใบ
อาโคม่ากับพลังงาน
อ่าค้นหาโปเกมอนหนึ่งตัว หาเป็นเจ้าพีเจ อี เอ็กซ์ ครับ
เอาแล้วนกโตเทียวสองตัว
อ่า แล้วก็ใช้ลูกอมประหลาดที่ search มาจากคิบานะเมื่อกี้
ครับผม
วิวัฒนาการพีเจ อี เอ็กซ์ เลย
ครับผม
แล้วก็ใช้ความสามารถครับ มัก search
โอ้ search การ์ดที่ชอบหนึ่งใบ
หาการ์ดที่ชอบหนึ่งใบครับ
ต้องลูกอมอีกเม็ดแหละ
ลูกอมอีกเม็ด ใช่ใช่ แล้วก็ใช้ลูกอมเลยครับ
<laughs> อ่า
วิวัฒนาการจูไนเปอร์ครับ
ครับผม
แล้วก็ใช้ความสามารถโบทเท้า
ครับ
ต่อเนื่องไปเลย ความสามารถเพียบๆ ฝั่งนู้นน่ะเขาชอบฆ่าพีเจียดผมเพราะมันแพ้ไฟฟ้า
อ่า
ผมตั้งรอเลย
ตั้งอีกตัว
เดี๋ยวตัวนี้หมดสภาพยังมีอีกตัวให้เล่น
ได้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 
โจมตีเลยครับ Hunting Arrow ครับ ร้อยสามสิบ damage ครับ แล้วก็ทำ damage บน bench หนึ่งตัว สามสิบ damage
รู้เลยตัวอะไรโลน ตัวไรตัวไร นี่ไงล่ะ โอเค
<laughs> ผ่านเธอเลยครับ
เข้าเทิร์นจั่วการ์ดครับผม คุณคิดถูกแล้วที่ผมจะตีไฟฟ้าจะตีนกของคุณ แต่ก่อนที่จะทำอะไรก็ตามแต่ครับผมผมไลโคอะไรครับผม
ครับ
ฝีเท้าไว จั่วหนึ่งยังไวอยู่ต้องฝีเท้าเร็วสิ
ครับ
แล้วก็เปี้ยงครับผม
โอ้โห ปืนเริ่ม
Electric Generator ครับผม คราวนี้ต้องเจอสองใบแล้วหรือเปล่า ไม่เจอสักใบ
ไม่เจอ
<laughs> แย่แล้ว
แย่แล้ว
แย่แล้ว ผมใช้ Hyper Ball เลยแล้วกันครับผม
โอ้ยนี่
ทิ้ง Thunder ครับผมกับ Pepper ครับผม อ่าสองใบนี้
ครับ
เสิร์ฟโปเกมอนหนึ่งใบขึ้นมือครับผม
ครับ
เอาละหนีก่อนหนีก่อน เสิร์ฟเป็นโมโคครับผม
ครับ
อ่าแล้วก็วิวัฒนาการเจ้าเมลิฟเป็นโมโคโคเลย
ครับ
ติดเครื่องรางแห่งความกล้าครับผม ให้กับเจ้าไลโคครับผม
ครับ
โตข้างหน้าผมปล่อยแล้ว ผมปล่อยตาย ผมโหดร้ายผมใช้คำสั่งของบอสครับผม
เนี่ยเห็นไหมผมผมรู้อยู่แล้ว
เลือกเจ้าพีเจขึ้นมาเลยครับผม
แย่จริง
อ่าแล้วก็ใช้ความสามารถกับเจ้าโมโคโคครับผม Electric Dynamo นำพลังงานไฟฟ้าหนึ่งใบครับผม จากในกองทิ้งติดให้โปเกมอนที่อยู่บน bench ครับผมก็ติดให้เจ้าไลโคตัวนี้ก่อน
ครับ
แล้วก็ก่อนจากมือน้อยใช่ไหม ออกไปด้วย ทางหิมะสู่ยอดเขาด้วยครับผม
โอ้โห
เอาให้หมด
คุณคุณมาพังตัวเสิร์ชผมแล้วแปะทางหิมะอีก
เอาไป ตอกย้ำกันเข้าไป
ใจร้ายที่สุด
โจมตีเลยครับผม Lightning Rondo ครับผม สองร้อยยี่สิบ damage เป็น สี่ร้อยสี่สิบ damage ครับผม
เนี่ยนะผมผมรู้ ผมรู้ว่าคุณจะตีตัวไหนผม สี่ร้อยสี่สิบ damage ครับ
ครับผม
หมดสภาพครับ
หยิบการ์ดรางวัลสองใบครับ
ผมเอา จูไนเปอร์ขึ้นไป
ผมรู้ว่าปืนเมื่อกี้ผมหยิบมาจากไหน ผมหยิบมาจากไพ่แล้วผมหยิบไพ่แล้ว
ก็ <laughs> จะได้ปืนอีกใบ
ได้แก้ตัวได้แก้ตัว
เข้า turn จั่วการ์ดหนึ่งใบ แย่แล้วผมไม่มีใบจั่ว
โดนแล้วโดนแล้ว
ผมติดพลังงานให้เจ้าโมคุโรเลยครับ
ครับผม
เอาผมโจมตีเลย
โอ้ยร้อยสามสิบ
อีกร้อยสามสิบ damage
อีกสามสิบลงให้ใครดีครับผม
ผมผมลงตัวเดิมอยู่แล้ว
อย่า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 
ผมลงตัวเดิมอยู่แล้ว
โอเคโอเคโอเค เจ้าไลโคหมดสภาพครับผม
ครับผมได้สองไพ่ครับโตกันเข้าไป
ผมเลือกเอามิวเอขึ้นไปครับผม
ครับ
เข้าเลยผมจั่วการ์ดครับผม ติดพลังงานหนึ่งใบครับผม ให้กับเจ้ามิไรดอนครับผม
ครับ
หลังจากนั้นเปลี่ยน
<laughs>
ห้าใบ เจอใบหนึ่งครับผมโอ้โห วันนี้ติดลบ
โอ้ ติดลบ
ยิงไปสี่โดนมาสาม
ได้มาสาม
มาเพิ่มมือให้กันและกันดีกว่าครับผม นันจโมครับผมอ่าเอาการ์ดทั้งหมดลงใต้กอง
ผมเพิ่งได้จากไพ่มา
โอเค ใช้เชือกหลบหนีครับผม
โอ้โห
อ่าเก็บเด็กเก็บเด็กของใครมาดีของใครมาดี
ชื่อลมนี้ผมอีก อ่ะผมให้โมคุโรไปตัวหนึ่ง
โอเค ผมก็เลือกเจ้าไลโคขึ้นไปครับผม
ครับ
โจไม่ได้ติดทางหิมะตัวเอง
จั่วไม่ได้
<laughs> ความสามารถครับผม Electric Dynamo ครับผม
ครับ
เอาพลังงานไฟฟ้ามาติดให้กับเจ้ามิวแล้วกันครับผมอ่า
ครับ
ติดไว้ก่อน หลังจากนั้นโจมตีเลยครับผม Lightning Rondo ครับผม
ครับ
อู้ฟุ้งโดนเท่าไหร่เนี่ย
โอ้ แปดสองสิบหกสิบแปด
สิบแปด damage
ร้อยแปดสิบ damage สิบแปด damage ครับ ร้อยแปดสิบ damage ครับ
<laughs> ครับผม ผมได้การ์ดรางวัลอีกหนึ่งใบ
อ่า ผมเอาเจ้าจูไนเปอร์ขึ้นไปครับ
ครับผม
เข้า turn จั่วการ์ดหนึ่งใบ ผมใช้ โปเกเกีย สามจุดศูนย์ เลย
ได้ครับ
บอกว่าผมดู top deck ห้าใบครับเอ้ยเจ็ดใบ
ครับผม
สี่ ห้า หก เจ็ด
อ่า
เอาการ์ด support หนึ่งใบขึ้นมือ ไม่เจอ
ยังไม่เจออีกเหรอคุณ <laughs> วันนี้มันอะไรเนี่ย
นี่มันอะไรครับเนี่ย
<laughs> วันนี้มันอะไรเนี่ยครับ
งั้นผมใช้รอเลยที่เนี่ย ค้นหาร่างวิวัฒนาการสองใบขึ้นมือครับ
อ๋อ ที่อยู่ข้างล่างเมื่อกี้กลับขึ้นมาให้หมด
ใช่ อ่าผมหาเป็นจูไนเปอร์กับพีเกียดครับ
โอ้ย สุดยอด
โจมตีเลยครับ
ครับผม อีกร้อยสามสิบ damage ใช่ไหมคุณ
ร้อยสามสิบ damage แล้วก็สามสิบ damage ใส่ไป
ลงโมโคโค
ใช่ครับ
ก็เป็นจะเป็นเก้าสิบ damage พอดีครับ
เก้าสิบ damage หมด ใช่ หมดสภาพ
โมโคหมดสภาพครับผม
ผมได้หนึ่งไพ่ครับ
เข้า turn จั่วการ์ดครับผม ผมติดนี่ครับผม พลังงานพื้นฐานให้เก้ามิลาดองครับผม
ครับ
จากนั้นผมใช้การ์ดที่ผมจั่วได้มาเมื่อกี้เหมือนกัน คิบานะครับผม
โอ้โห
นำพลังงานพื้นฐานหนึ่งใบจากในกองทิ้งครับผม ติดแค่โปเกมอน ผมก็ติดให้เจ้ามิวละกัน
ครับ
แล้วก็ search การ์ดที่ชอบหนึ่งใบครับผม
ครับ
ผมเลือกมาเป็นใบนี้ครับผม
ครับ
แล้วก็ใช้อะไรครับ Nest Ball ครับผม
ตัวนั้นสินะ
ไรชูครับผม
โอ้ ตัวนี้ไม่ได้เลย ตัวนี้ตีแรง
แต่ว่าคุณ <laughs> ไม่มีพลังงาน ปืนยิงหมดแล้วด้วย <laughs> รอไปก่อน <laughs> สอง turn โอเคครับ จากนั้นผมก็ถอนหนีมาเลยครับผม
ครับ
เอาเจ้ามิไรดอนขึ้นไปแทงก่อน อ่า
ครับ
จากนั้นผมโจมตีเลยครับผม ด้วยท่า Photon Buster ครับผม สองร้อยยี่สิบ damage วูมเข้าไปเลย
สองร้อยยี่สิบ damage ครับ
อ่า turn หน้าผมจะตีไม่ได้ครับ
ผมต้องจั่วให้ได้ใบนั้นผมถึงจะรอด เข้า turn จั่วติดการ์ดพลังงานครับ ให้ทิวทาริสครับ
เออ ผมลืม <laughs> หน้า หน้ามันของหรูอะลืม
พี เอส พลาดแล้วบอกเลย แล้วก็วิวัฒนาการครับ ใช้ลูกอมประหลาด
ครับผม
ง่าตัวที่เราเตรียมไว้แล้ว
อ่า ติดทางอีกมานะ
นี่ไงโบเท้า
โอ้
นี่ผมเตรียมไว้แล้ว
โอ้
จากนั้นผมใช้ความสามารถเลยครับ
ครับผม
มักเสิร์ช
อ่า
หาการ์ดที่ชอบหนึ่งใบขึ้นมือนี่ผมชอบใบนี้
อุ้ย
ผมกลัวตัวนั้นน่ะเดี๋ยวมันตีผมตายอ่ะ
เออ ผมไม่มีอะไรมาแรมจี้แล้วครับ ปืนสี่ใบครับ โมโคตาย
ผมใช้การ์ด support เลยครับผมจำได้ว่าตัวนี้มันตีแรงคำสั่งบอสไหม
ครับผม ครับผม เอา เอา
เอาขึ้นมาเอาขึ้นมา
โอเคครับผม
เลือดเท่าไหร่เลือดเท่าไหร่
สองร้อย
อ่า ผมใช้ความสามารถเลยครับ
ครับผม
อิสระเสรีครับ
อ่า
บอกว่าสามารถถ้าเกิดตัวอยู่ในตำแหน่งต่อสู้สลับลงมา
อืม
bench กับตัวที่ bench ได้
ครับผม ครับผม
สลับลงมาผมเอาเจ้าทิวทาริขึ้นมา
อ่า
พี เอส ตีผมมาแรงอ่ะ เอาไลโคตีมาก็ไม่ตายแล้ว
ครับผม ครับผม
โจมตีเลยครับ Magical Echo ครับ
เดี๋ยวเลย โอเคครับผม
บอกว่าเลือกโปเกมอนบน bench ฝ่ายเราหนึ่งตัวครับ
อ่า
นำตัวรับ damage ที่วางอยู่บนตัวนั้นทั้งหมดอ่ะ
ครับผม
ให้โปเกมอนตำแหน่งต่อสู้ฝ่ายตรงข้าม นี่ไง ตีมาสองร้อยยี่สิบ เอากลับไป
เอาคืนมา
สองร้อยยี่สิบ
อ่าหัวออกให้ ไรชูหมดสภาพครับผม
โอเคครับ ผมได้สองไพ่ครับ
ผมเอาเจ้ามิวขึ้นไปครับผม
จบเลยครับ
เขาเธอจั่วการ์ดครับผม
มีคำสั่งบอสผมก็ยอมแพ้แล้ว
ไม่มี
<laughs>
ผมติดพลังงานอีกใบหนึ่งให้กับเจ้ามิวครับผม อ่า
เฮ้ย คุณจะมาฮิวคืนผมเหรอโหร้ายกาจจริงๆเลย
แล้วก็ <laughs> ทิ้งไปเลย stadium พังทลายครับผม แล้วจากนั้นผมใช้ความสามารถ restart ของเจ้ามิวครับผม จั่วให้มือเต็มสามครับ มือมีหนึ่งจั่วสองครับผม ชวบแชบคุณ <laughs> อย่าคิดว่าคุณทำได้คนเดียว ใช้ support ครับผม งานวิจัยของศาสตราจารย์ครับผมทิ้งการ์ดมือทั้งหมดเลยจั่วเจ็ดใบ
คุณคุณมาฮิวคืนผมมารับไม่ได้เลยอะจริงช็อตนี้
ใช้คันเวทชั้นยอดครับผม
หมดสภาพหรือเปล่าโอ้ยหมดสภาพด้วยร้อยสามสิบ
โอ้โหร้อยสามสิบ เก็บ ไลชูครับผมนี่เอาใหม่เอาใหม่โมโคแล้วก็เจ้าเมลีฟครับผมกลับเข้ากองไปเลย
ครับ ครับ
หลังจากนั้นผมใช้ความสามารถของเจ้ามิเลดอนครับผมเทนเดม unit ครับผมเลือกโปเกมอนพื้นฐานออกมาได้มากสุดสองตัวแต่ติดพลังงานติดเจ้า
ครับ พังทลาย
พังทลายผมก็เลยออกมาได้แค่ตัวเดียวเอาไลชูมาครับผม
ครับ
จากนั้นผมโจมตีนะครับผมได้ท่า Genome Hack ครับผม
ครับ
อ่าสามารถ copy ท่าโจมตีของโปเกมอนบนตำแหน่งต่อสู้ฝ่ายตรงข้ามมาเป็นท่าโจมตีของมันได้ครับผมผมก็เลือกท่านี้แหละท่าข้างบนนี่แหละครับผม Magical Echo ครับผมเอาขึ้นไปคุณฮิวมาผมฮิวกลับมาดิ
Medical Echo โอ้ไม่ถูกต้องเลยไม่ถูกต้องเลย
มาดิ เอาดิ
ทีมทาริสหมดสภาพครับ
คุณอยู่กันรางวัลหนึ่งใบครับผม
ผมเอานี่ขึ้นไปเลยจูไนเปอร์ครับเข้า turn จั่วการ์ดหนึ่งใบผมใช้โปเกเกียร์ สามจุดศูนย์ เลยดูเจ็ดใบ
อย่าอย่านะอย่าบอสนะอย่าบอสนะ
สี่ห้าหกเจ็ดผมตีใครไม่ตายพี
โอ้เออตีใครไม่ตาย
เอสฮิลไปแล้ว
โชคดี
เอามาเป็นเจ้าการทดลองของอาโคม่าครับ
ครับผม
อ่ะติดพลังงานแล้วก็ใช้มักเสิร์ชเลยครับ
โอเคครับผมโอ้โห
มือกี่ใบอ่ะ
อย่าถามแบบนี้ดิเจ็ดใบครับผม
เฮ้ยเราเล่นเท่ากันดีกว่า
ไปหน้าตาแบบนี้ป่ะครับ
ใช่ อ่าผมไม่ลงอะไรแล้วผมใช้ support เลยนาจโมเฮ้
เนี่ย ผมหยิบมาจากไพ่
ยไหลจริงไหลจริง
เกือบแล้ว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 
โจมตีเลยครับร้อยสามสิบ damage
ครับผม
แล้วก็สามสิบ damage ใส่
ไปคนไหนดี
อุ้ยนี่พอดีคำนี่หว่า
วิ แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว
จบเลยครับ
เขาเธอจั่วการ์ดครับผมผมติดพลังงานโหจะไรชูจะอะไรดีเนี่ยโลภไปหมดแล้ว ผมติดให้จับเจ้าไรชูแล้วกันครับผม
ครับ
จากนั้นผมใช้ support ที่ผมเพิ่งจั่วได้มาเมื่อกี้ครับผม งานวิจัยศาสตราจารย์เลย
อ่า
ไม่รีตรงไม่ restart อะไรนั้นแล้ว
เชือกลงไปแล้ว
ใช่ยงล่างจะมีตาหน้าไหมนะ อุตส่าห์จั่วได้ของดีมาผมมิวหนีฟรีครับผมถอยมาเลยครับผมเอาเจ้ามีไรดอนขึ้นไปครับผม
<laughs> ครับ ครับ
จากนั้นผมโจมตีเลยครับผม Photon Buster ครับผมสองร้อยยี่สิบ damage
สองร้อยยี่สิบ damage ครับ
ครับผมแล้วผ่านเลยครับ
เขาเดินผมจบการ์ดหนึ่งใบ
อย่า search ดิอย่า search ห้าม search ห้าม search
มักเสิร์ชมักเสิร์ช มีเปล่าดูก่อน
ให้ยืมไหมยืมเปล่า
<laughs> เฮ้ยมีด้วย <laughs> คำหลังบอสเลยครับ
คนไหนดีครับเอาไรชูไหมไรชูตีแรง
เอา ไม่ไม่ตายไม่ตายไม่เอาแล้วเอาเอาอีคิริโกะได้แล้วพอดีปะร้อยสามสิบร้อยหกสิบ
โอ้โหตายทั้งตายทั้งคู่อะครับผม
เอาตายทั้งคู่นะเอาหัวมิวดีกว่าเมื่อกี้ไม่ฮิวคืนผม
โอ้ เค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 
เอาเอาตัวนี้ขึ้นมา
โอเคครับ
ผมโจมตีเลยครับ Hunting Arrow ครับร้อยสามสิบ damage
จะเป็นสองร้อยหกสิบ damage ครับผม
ใช่ครับ
ก็หมดสภาพกันไป
แล้วก็มา วางสามสิบซ้ำไปด้วยครับ
ยังจะวางซ้ำกันอีกเหรอ
ผมได้ไพ่สุดท้ายครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
โอ้ทุกอย่าง โอ้
ครับ
นี่ก็อยู่กับ deck จูไนเปอร์ อี เอ็กซ์ ครับผม
ใช่ เวอร์ชั่นสมบูรณ์แบบ
อ่า
ใช่ หลังจากที่เราดูเล่นกันแบบขำๆกันใน
โอเค
Compact Deck ไป
อ่า
อันนี้เป็นเวอร์ชั่นเต็มแล้ว ต้องเรียกว่าเขาเป็น deck นกโดยสมบูรณ์
อืม นก นก
นกทุกตัว
นกทุกตัว มีใครไม่ ไม่ คือมีแต่แค่โปเกมอนรองที่ไม่เป็นนก
ใช่เรียกเป็นนกหมดเลยครับอ่า deck เราก็จะเป็นจูไนเปอร์ครับ
ครับผม
ตัวหลักสามชุดไปเลย
อ่า คล่องตัว
คล่องตัวใช่
มันฟิวไปโดดไปโดดมาได้อ่า
ใช่ แล้วก็มีพีเจียเป็น engine search
อืม
ที่เก่ง น่าจะเก่งมากๆในยุคนี้เลย
น่าจะเก่งที่สุดแล้วถ้าไม่โดนทางหิมะก็เก่งมาก
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็ทิวทาริสอ่าเป็นตัว
คุณใช้อาร์ตหรูไงผมลืม เมื่อกี้เผลอไปยังดีนะ มิเลดอนติดเครื่องรางอยู่
เลยไม่ตาย
ไม่ถ้าไม่ติดนี่คือขำเลย โดนสะท้อน
ใช่
สะท้อน
ใช่
เลยกลับ
ใช่ครับ ก็คือ deck เราอ่ะด้วยการที่เจ้าจูไนเปอร์อ่ะมันเลือดเยอะแหละ สามร้อยยี่สิบ
ครับผม
โอกาสที่เขาจะโดน one hit เนี่ยมันยาก
มาก
ใช่ ก็เลยมีเจ้าทิวทาริสเป็นตัวเคาน์เตอร์เกม
ครับผม
ที่เหมือนได้ heal เจ้าจูไนเปอร์ให้เต็มหลอดด้วย
เพราะมันกระโดดไปกระโดดมาได้ง่ายด้วยแหละครับ
ใช่ เพราะจูไนเปอร์มันมีความสามารถที่กระโดดไปง่าย เขาก็เลยเปลี่ยนตัวตีง่ายนั่นเองครับ
ใช่ใช่ ใช่ครับผม
แล้วก็ตัว support เรานี่คือใส่เต็มระบบเลย
อ่าฮะ
มิว จิราชิ มานาฟี่ ปี <laughs> ปีก็คือเอามาใช้ในกรณีเริ่มหลัง
เริ่มหลังเฮ้ยจั่ว
ใช่
ไม่ติดจี้จั่วให้มือเป็นเจ็ด
ใช่ครับ จั่ว จั่วเยอะมาก ทำให้ turn ถัดไปเรามีมือเล่นแปดใบ
อ่าก็แล้วก็เจ้ามิวเนี่ยมี
ใช่
ถ้าเด็กไหนมีลูกอมก็ควรจะมีแหละ
ใช่ เขามาช่วยหา item ต้นเกม เมื่อกี้เราได้ วี เอ็ม พี มาก็คือบอร์ดเต็มเลย full เลย
ใช่ใช่ใช่ สบายเลย
ใช่ครับ item ก็คือ วี พี Hyper Ball จัดเต็ม เพราะว่าเป็นของ
อืม
search ที่เราจำเป็นนะครับ
ครับผม
Nest Ball เนี่ยเราใส่ไม่เยอะเพราะว่าเรามีทั้งโบทาวมาช่วยอยู่แล้วมีวีไอพีแล้ว
โบทาวนี่ฟรีๆอยู่แล้ว
ใช่ ลูกอมประหลาดต้องเต็มเลยเพราะว่าเราเป็น
เต็มอยู่แล้ว
deck ร่างสอง
ครับผม
ใช่ครับ stadium ก็คือจะเป็นโบทาวมีโปเกเกียมาช่วยในการหา support
แล้วก็คันเบ็ด
ใช่ครับคันเบ็ดในการ
รีทิวทลิส <laughs> support ก็หน้าเดิมๆเลยครับผม
รีทิวทาริสใช่
ก็จะเป็นนันจโม
ใช่
แล้วก็มีอาโคมาเพราะเราไม่อยากทิ้งมือเนาะเด็กแบบเรา
อาโคมา ใช่ครับ มีเซวารี่ มีฮิบานะ แล้วก็ซิเนีย
นี่มันเป็นสล็อตคล้ายๆกับเจ้าพวก เอ่อ ลิซาดอนอ่า
รอนใช่ใช่ใกล้ๆกันเลยที่เป็นฮิบานะเพราะว่าเราสามารถทำให้เป็นสองพลังงานใน
ครับผม
turn ได้เลย
อ่า เพราะว่าเจ้าตัวจูนิเบอร์ใช้เพียงแค่สองพลังงานในการโจมตีเนาะ
ใช่ ใช่ครับ แล้วก็คำสั่งของบอสปกติเลย
ปกติครับผม
ครับ พลังงานเป็น double turbo เนี่ยที่เราใส่เต็มสี่ใบเพราะว่าเจ้าทิวทาริสใช้ double พลังงาน
ครับผมติดปุ๊บ
หนึ่งใบตีได้
เอ็กโคได้เลย
ใช่ แล้วก็เจ้าพีเจียโจมตีได้เช่นกัน
อ่าเป็น
เพราะเขาใช้สองสาย
มันจะกลายเป็น หนึ่งร้อย damage แล้วก็สามารถพัง
ครั้ง
stadium ได้
ใช่ครับ คือ เอช พี สองร้อยแปดสิบ อาจจะน้อยแหละ แต่ว่าผมว่ามันก็ยืนทนได้นะ ในระดับหนึ่ง
อ่าใช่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 
ถ้าไม่เจออย่างไฟฟ้าเมื่อกี้ก็คือเขาก็น็อกเรายากเหมือนกัน
ใช่ครับผม ครับผม
แล้วก็พลังงานพืชแปดใบจัดเต็ม เพราะว่า deck เราเป็น
อ่า
deck พืชนั่นเองครับ
ครับผม ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ deck จูไนเปอร์
ครับ
อ่าสำหรับใครที่ชื่นชอบจูไนเปอร์ก็สามารถเอาไปจัดตามกันได้เลยนะ
ใช่ เท่าที่ผมลองเล่นมา ผมลองเล่นมาเยอะมากแล้ว deck นี้ผมว่า
ครับผม
deck มันเล่นง่าย
ครับผม
แล้วก็มันเหมือนจะตั้งยากแต่ว่าเล่นจริงๆตั้งไม่ยาก
ก็จะมีลูกอมเป็นพีเจียนได้สักทีหนึ่งก็น่าจะยาวแล้วครับผม
ใช่ครับ แล้วก็มีเจ้าทิวทาริสนี่แหละ คือใบช่วยที่ทำให้จูไนเปอร์เราตายยากขึ้น
ครับเขาตีมาสามร้อยเอาไปคืนไปเลยสามร้อย
<laughs> คือมันสามร้อยใช่ครับช็อตนั้นจริงๆนะถ้าพี่เอ็นไม่ติดข้างหลังนะ คือเขินเลยนะ
<laughs> ตายเองเขิน นั่งคิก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 เลย โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็พี่เอสกับพี่ปิ้นลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ หากอยากเริ่มเล่นการ์ดกับเรานะครับ มาหาพวกเราได้ที่ CaptainCards Zeer rangsit ชั้น สอง ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับ หากอยากดูคลิปเก่าดูตรงนี้ได้เลย